แป๊บเดียวนะ จ้าวเสือใหญ่สอเดชพันธ์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
มีรายการแล้วกับโฟกัสเจอกันจนได้
อืม
ตอนแรกขึ้นป้ายเมื่อไหร่นะ
วันที่ 20 ครับเดือนก่อนนู่นครับ
อ่าใครถอน
ผมครับ
อ่า
ครับ
อืมก็ตอนนี้กลับมาซ้อมเต็มที่ละ
ครับผม
เร่งๆเลยเนี่ยประมาณกี่วัน
โอ้ไฟต์นี้เดือนครับ เป็นเดือนเลยครับ
เร่งเลยเหรอแบบ
ก็
หนักเลย
ซ้อมหนัก ถ้าอัดจริงๆก็ประมาณ 20 กว่าวันครับ
โอ้ก็ถือว่าเยอะนะ 3 อาทิตย์
ครับก็ซ้อมมาเรื่อยๆตลอดครับ
เออเออเออร่างกายเป็นไงตอนนี้โหเนื้อตัวดีมาก100%ให้เท่าไหร่
ตอนนี้ก็ 95 ครับ
95โอ้โหอีกประมาณ3-4 วัน
ครับ
ก็จะต่อยละ
5% ก็เผื่อไว้ครับ
อืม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 เริ่มคุมน้ำหนักยังอะครับ
ก็คุมพรุ่งนี้ครับ
เริ่มคุมพรุ่งนี้
ก็คุมมาบ้างแล้วครับ คุมอาหารครับ
ก็เกินอยู่กี่โลตอนเนี้ย
ตอนนี้ 5 โลครับ
ร้อยยี่ 128 ปอนด์ลด5 โล
ครับ
ก็ประมาณนี้อยู่แล้ว
ครับประมาณนี้ครับ
อืมมีใครปั้มซ้อมให้บ้างอะ
วันนี้มีหลายคนมากครับมีพี่แหลมสิงห์อานัทแล้วก็มีเกียรติวีระ
ครับ
แล้วก็มีก้าผจญ มีเพื่อนๆตัวใหญ่ในค่ายครับ
เออช่วยกันลุมนะ เออก็
พวกน้องๆก็ช่วยลุมครับ
อืมอืมอืมถือว่าซ้อมดีกว่าทุกไฟต์เลยไหมไฟต์เนี้ย
ใช่ครับ ก็หนักมากครับไฟต์นี้
อืมเพราะว่าเจอกับโฟกัส
ครับผม
ที่เขาก็สดมากเหมือนกัน
ใช่ครับ
เป็นไงเห็นเขาต่อยไหมหลัง
ก็ติดตามครับ ก็ดูน้องเขาชกอยู่ครับ
ๆต่อยต่อยช่องเจ็ดใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เขามีอะไรที่ทำให้เราหนักใจบ้างไหม
ก็ถามว่าหนักใจไหมก็ชกกับน้องเขาก็ชอบอยู่ครับ สไตล์การชกของน้องเขาก็
อืม
ถือว่าผมก็ชอบอยู่ครับ
คืออาวุธอะไรที่คิดว่าเขาน่ากลัวที่สุด
ก็น่ากลัวที่สุดก็น่าจะเป็นแข้งซ้ายครับ
แข้งซ้าย
ครับ
อืม แล้วทำไมเออที่บอกว่าชอบ กับมวยนี้ชอบอะไรชอบเพราะอะไร
ก็ ชอบมวยทรงนี้อยู่แล้วครับชอบมวยทรงหนีครับ
เอาเหรอ อ๋อ
ครับ เราชอบเดินอยู่แล้วครับ
เออเออเราเดินเหรอหรือเขา
ครับ ผมชอบเดินอยู่แล้วครับ
ออกไฟนี้เราจะเดินเลย
แน่นอนครับ สนุกแน่ครับ
อืมสนุกแน่แล้วมีอาวุธอะไรเตรียมไปฝากโฟกัสบ้างไหม
ครับ ก็มันต้องดูบนเวทีต้องดูจังหวะดูเกมการชกข้างบนเวทีรอบครับ
จังหวะ อืมอืมแต่ที่ผ่านมาลูกเขาลอยสองชั้นเจ้าเสือใหญ่ที่ช่องเจ็ดก็ได้ผลหลายครั้งอยู่นะ
ครับ ครับผม
มีเราที่เห็นผลเลยชกกับใครบ้าง
พี่โดมครับ
โดมล่าสุดเลย
ครับผม
ก่อนนั้นน่ะ
ก่อนหน้านั้นก็จะมีพวกใครนะและประมาณ3คนนะครับ
สามคนใช่ไหมที่ทำแล้วมันได้ผล
ครับ ครับ ใช่ครับ
อืมไฟต์นี้ก็ถ้ามีโอกาสก็จะทำเหมือนกัน
ใช่ครับ ถ้ามีโอกาสถ้ามีจังหวะครับ
อ่า อืมฟอร์มของหลังฟอร์มหลังของเราเป็นไงบ้างสามฟอร์มหลัง
ก็ชนะ3ไฟต์ครับ
ใครบ้าง
มีชนะตวงทรัพย์ครับ แล้วก็ชนะพี่ราชศักดิ์ครับ
อ่า อ่า
แล้วก็อีกไฟต์หนึ่ง
ก่อนหน้านั้นน่ะเหรอ
ก่อนหน้านั้นก็ไฟต์หนึ่งครับ ชนะ
เออใครอะจำไม่ได้ละ
ครับ
แต่ล่าสุดที่แพ้
กาก้าปะ
ที่ช่องเจ็ดกาก้า
ใช่แพ้กาก้าครับ
อ่า
ก่ อนหน้านั้นแพ้กาก้าครับแล้วก็มาชนะติด 3ไฟต์ใช่ครับ
เออ สามไฟหลังชนะรวดโอ้สดเจอสดนะ
ครับผม
โฟกัสเขาก็สดเราก็สด
ใช่ครับ
อืมเราอายุเท่าไหร่
ปีนี้เข้า 21 ครับ
โฟกัสเท่าไหร่17 18ประมาณนี้
ครับผม
ก็2-3 ปีไม่ได้ห่างมาก
ครับ
อืม ก็ คงจะเป็นเกมที่สนุกเพราะเราบอกแล้วว่าประกาศเลยว่าเดินแน่นอน
ครับ ครับก็ มีโอกาสได้ชกช่อง7ครับ
อืมอืมอืม
ก็ต้องทำให้เต็มที่ครับ
อืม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 ต้องนานๆจะได้ชกทีนะช่องเจ็ดเนาะ
ใช่ครับ
ก็ชกต้องชกให้สนุกตามสเปคช่องเจ็ดนะเนาะนอกกับในดูว่ากินตรงไหนดี
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็
เดินเบียดเบียด
ต้องรอดูครับ
ก็อยู่ระยะกลางระยะใกล้ให้มากที่สุด
ใช่ครับต้องรอจังหวะครับ ครับผมไม่ประมาทครับ
อ่าก็ถ้าเกิดผ่านไฟนี้แล้วมีเล็งๆไหมไม่อยากเจอกาก้าอีกทีดีไหม
ก็ได้ครับได้หมดครับ
อ่าแต่ว่า
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
ทำน้ำหนักเราต่ำสุดทำได้อะไร
ก็27
27 28
27 28 29ครับ
อ๋อ29
ครับประมาณนี้ครับ
26 ไม่ได้
ครับ
30ก็ยังไม่ถึง
ครับ30 ยังไม่
กาก้าต่อยล่าสุด129
อืม
ครับผม
อ่าก็มีโอกาส
เพราะว่าเขา
ครับ
กดต่ำไม่ได้เดี๋ยวเขาหนี
ครับ
อืมอืม
ครับ
<chuckles> ครับ
อืมอ่ะก็ตอนนี้พร้อมละวันอาทิตย์นี้พร้อมออกศึก
ครับพร้อมครับ ครับ
พูดอะไรกับแฟนคลับเจ้าเสือใหญ่หน่อยครับ
ครับก็ผมเจ้าเสือใหญ่ส.เดชพันธ์ครับก็ไฟต์นี้ชกวันที่3เมษายนครับที่เวทีมวยช่อง7สีครับก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับแล้วก็จะเอาชัยชนะกลับมาค่ายส.เดชพันธ์ให้ได้ครับ
ช่องเจ็ดล่าสุดชกไว้กับกาก้าปะ
ใช่ครับ
แต่ตรงนั้นเป็นลานกลางแจ้ง
แพ้ ใช่ครับชกกลางแจ้งครับใช่ครับร้อน
มันจะร้อนหน่อย วันนั้นเป็นวันที่ชกต่ำกว่ามาตรฐานไหม
ใช่ครับก็บีบน้ำหนักด้วยครับแล้วก็ชกกลางวันด้วย
แต่ว่าเที่ยวนี้ก็กลับไปในห้องแอร์เหมือนเดิมแล้วเนาะ
อืม
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
สุดท้ายนะครับฝากไว้ออกตัวหน่อยครับพักยกเอกชุมพรนะครับใส่แอดข้างหน้าครับ AEK86 นะครับใส่แอดข้างหน้าแล้วตามด้วยตัว A ตัว E ตัว K 86นะครับเอาไว้ออกตัวหน่อยเล่นน้อยเล่นน้อย100 200สบายมากครับเพราะว่าจริงๆแล้วพักยกผมเนี่ยเริ่มต้นแค่10 บาทเท่านั้นครับสบายใจได้นะครับเล่นเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นผมการันตีการเงินให้เองนะครับย้ำนะครับ @aek86 หรือว่าสแกน QR Code ที่อยู่ด้านซ้ายมือผมครับ @aek86 @aek86 ขอบคุณครับ